สวัสดีครับ อยู่กับผมช่อง Visa Birdy ThreeInOne นะครับ วันนี้จะมารีวิว จี เอ็ม Grammy Best of the Year สองพันสิบสี่ นะครับ เป็น ซี ดี Audio ฟังอย่างเดียว สอง แผ่นกับ ดี วี ดี คาราโอเกะ หนึ่งแผ่นนะครับ มาดูกันว่าบนปกมีอะไรนะครับ หน้าปกเป็นพื้นหลังสีดำเป็นเลขหนึ่งสีทองจะเป็นเขียนคำว่า วี อาร์ น้ำมันตัวเล็กแบบนี้นะครับ ถ้าไม่เห็นขออภัยด้วย มีมงกุฎด้วยนะครับ ตรงนี้เขียนว่า จี เอ็ม Grammy Best of the Year สองพันสิบสี่ นะครับ และมีภาษาไทยด้วยนะครับ อันนี้พื้นหลังเป็นรูปศิลปินนะครับ ของแกรมมี่ทั้งหมด รวมตรงนี้เขียนว่ารวมเพลงฮิตที่สุดแห่งปีจาก จี เอ็ม Grammy หรือสองพัน รวมฮิตที่สุดแห่งปี สองพันสิบสี่ หรือ หรือ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับ สารปกจะเขียนว่า จี เอ็ม Grammy Best of the Year สองพันสิบสี่ แล้วก็มี เลขรหัสแผ่นกับเดือนปีที่จำหน่าย แล้วก็โลโก้ Grammy Big นะครับ ตรงนี้เหมือนกันนะครับ อ่ะ มีโลโก้ จี เอ็ม Grammy ราคา สองร้อยห้า สองร้อยห้าสิบ บาทนะครับ อันนี้ฝาเปิดนะครับ ข้างหลังมี รายชื่อเพลงทั้งหมด สามสิบ เพลง ซี ดี ดี วี เขาเก็บมี สามสิบ เพลง ซี ดี แผ่นที่หนึ่งมี ห้า เพลง ส่วนแผ่นสองจะมี สิบห้า เพลง รวมทั้งหมด สามสิบ เพลงเหมือนกันนะครับ อันนี้เป็นรูปภาพศิลปินของแกรมมี่นะครับ ทั้งทั้งหมด มีบาร์โค้ดนะครับ ดี วี ดี คาราโอเกะส่งวันที่ สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด นะครับ ผลิต ผลิต ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด วันจำหน่าย ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จำนวน สามสิบ เพลง วิธีใช้เพื่อชมและฟัง ซี ดี เพลงไทยก็วันที่ผลิตจำหน่ายเหมือนกันนะครับ แล้วก็วิธีใช้เพื่อฟังนะครับ และในทางของ ดี วี คาราโอเกะก็คือความยาว หนึ่งร้อยสิบแปด นาที สิบเก้า วินะครับ แล้วก็มี แล้วก็มี copyright notice หรือ copyright stamp อย่าโหลดเพลงอัลบั้มนี้กดดอกจันหนึ่งสองสามโทรออกทั้งสามค่าย เอ ดี แท็ก และ TrueMove นาทีละ ห้า บาท ไปลงค่าดาวน์โหลดนะครับ และมีที่อยู่ของแกรมมี่นะครับ และมีใบอนุญาตจะเขียนว่าวทจุด สามสี่สี่ทับห้าเจ็ด จี เอ็ม Grammy Best of the Year สองพันสิบสี่ นายทะเบียนการอนุญาตหมึกสีน้ำเงิน บริษัท จี เอ็ม Grammy จำกัดมหาชน และมีเว็บไซต์ จี เอ็ม จี เอ็ม Grammy เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช แกรมมี่บิ๊ก นะครับ มี Imagine Direct จี เอ็ม Music จี เอ็ม แซด แล้วก็มีโลโก้ Home Karaoke บ้านสีเขียว Karaoke for Commercial ตึกสามสี ยู ดี เก้า Karaoke Power Color วี ดี Video or Dolby Dolby Digital นะครับ อันนี้คือตัวกล่องเปิดนะครับ อันนี้ตัวแผ่นอยู่ตรงนี้ครับ อันนี้คือตัวแผ่นครับ อันนี้จะแตกต่างจาก อัน อันนี้ครับ เหมือนกันนะครับ สารปกไม่มีอะไรนะครับ รายชื่อเพลงก็เหมือนกันนะครับ ลูกตัวแผ่นจะเป็น ดี วี ดี คาราโอเกะเป็นสีเหมือนกันเลยครับ เป็นสีดำพื้นหลังขอบเป็นสีทองนะครับ มี GMM Grammy Best of the Year สองพันสิบสี่ เลขหนึ่ง วี อาร์ Number One นะครับ มีคำว่า ดี วี ดี บ้านสีเขียวตึกสามสี GMM Grammy รหัสแผ่นกับเล่มอนุญาต ดี วี ดี เก้าคาราโอเกะพาคัลเลอร์ ดี วี ดี วิดีโอ ออ ดับเบิลยู ต้นแกรมมี่บิ๊กเขียนว่าท่านสามารถเขียนคำนี้ไปแพร่สิ่งแพร่ภาพ แล้วก็ Copyright Notice หรือ Copyright Stamp นะครับแผ่นก็มีรอยอยู่บ้างนะครับ เป็นแผ่นทองนะครับ ส่วน ซี ดี เหมือนกันนะครับ แผ่นหนึ่งนะครับ เขียนว่า disc หนึ่งนะครับ โลโก้เหมือนเดิม มีคำเตือนภาษาอังกฤษด้วยนะครับ มี Compact Disc Digital Audio ด้วยครับ เหมือนกันนะครับ ก็มีรอยบ้างเป็นแผ่นทองนะครับ แผ่นสองก็เหมือนกันนะครับ เหมือนกันแต่คำแตกต่างคำเฉยๆนะครับดิสแผ่นที่เท่าไหร่นะครับ แผ่นสองก็ไม่มี ไม่มีรอยอามีบ้างนะครับ ดูรายชื่อเพลงก่อนครับ อันนี้คือรายชื่อเพลงมีชื่อศิลปินแต่ละเพลงจากอัลบั้มอะไร เพลงประกอบละครแล้วก็ เพลงประกอบละครซีรีส์อะไร แล้วก็มี คำร้องทำนองเรียบเรียงโดยใครนะครับ ก็มีประมาณนี้มาดูปฏิทินนะครับของปี สองพันสิบห้า เมื่อ เก้า ปีนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันเหมือนกับปกด้านหน้าที่เปิดกล่องนะครับ อ่า ปี สองพันสิบห้า เมื่อ เก้า ปีนะครับ อันนี้ไว้เขียนเป็นเล่มเหมือนเขียนโน้ตเนี่ยแหละครับ อันนี้ของเดือนมกรานะครับ มีศิลปินใครบ้าง มีเบิร์ดธงชัย ไดโนฟิน อันนี้เดือนกุมภานะครับ บอดี้สแลม บิ๊กแอส มีนา คอปเทล รวมศิลปิน จีนี่เรคคอร์ด จี สิบหก นะครับ เกสโนวาป้าเกสโนวาป้างนครินทร์กินศักดิ์นะครับ อันนี้ของเดือนพฤษภานะครับ อันนี้เดือนเมษายนนะครับ บอยพีซเมเกอร์กับนิวจิวนะครับ อันนี้เดือนมิถุนายนนะครับ ป๊อกปองกูลกับสิงโตนำโชคนะครับ เดือนเดือนกรกฎาคมนะครับ กันนภัทรบีสุกฤตนะครับ วีทีเดอะสตาร์นะครับ สิงหาคม อปองศักดิ์เบญชลาทิศมาเรียมมาเรียนดีบีไฟนะครับ กันยายน ฟิล์มมงกุฎกับ แพรคณิตกูลนะครับ นี้ของเดือนตุลาคมนะครับ นาสดานทอง เอ่อ หนองวันธงชัยนะครับ อาจผิดต้องขออภัยด้วย พฤศจิกายนนะครับ แบงค์ปิติหรือแบงค์แคทแบงค์ปิ แบงค์ปิติแบงค์แคทกับหญิงดีสิงห์ชุมพลแล้วก็ซิลนะครับ นี่เดือนธันวานะครับ อันสุดท้าย เอส ดี เอฟ Yesterday กับพี่มงกุฎพาราต้านะครับ ก็มีประมาณนี้ครับ ขออนุญาตเก็บก่อนครับ ก็จบกันไปแล้วกับการรีวิว GMM Grammy Best of the Year สองพันสิบสี่ นะครับ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีต่อไป ขอบคุณมากที่รับชมสวัสดีครับ